สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง ชมรถเกี่ยวข้าวครับ บรรยากาศยามแลงครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เกี่ยวข้าววันนี้ครับ มาลัดหนูครับพี่น้อง หนูหลายครับ ไฮ่นี่คาดว่าหนูจะมาร่วมตัวกันครับ ไฮ่สุดท้ายครับ กข 6 เตี้ยครับ ไฮ่นี่คือกข 6 เตี้ยครับ หมากดกครับพี่น้อง หมากหลาย ข้าวเยอะครับ พามาชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวครับ บรรยากาศเกี่ยวข้าว คาดว่าหนูสิหลายครับ ไฮ่นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหนูครับ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วพี่น้อง รถคันใหญ่ครับ รถเกี่ยวข้าวจัมโบ้ครับ ถ้ามันคนเกี่ยวก็ใช้เวลาโดนครับ เพราะข้าวตึบเขา กข 6 เตี้ยมันตึบครับ ข้าวหว่านเป็นซี้ละพี่น้อง ข้าวหว่านมันจะตึบครับ บ่คือเฮาดำเอาเด้อครับ ถ้าคนดำจะบ่ตึบแบบนี้ครับ อันนี้ใช้คนเกี่ยวไม่ได้ครับ เพราะว่าข้าวมันเยอะมาก ข้าวตึบ อีสานก็สิว่าข้าวตึบนะพี่น้อง ภาคอีสาน ข้าวถี่กันนะครับ บ่แม่นข้าวดำครับ ข้าวมันถี่กันมาก ต้องใช้รถเกี่ยวครับ ใช้คนเกี่ยวบ่ไหวดอกครับ คาดว่าหนูก็สิหลายพร้อมไฮ่นะครับ สอนฮวงข้าวครับ โอ้ ข้าวดกข้าวหนาครับ ข้าว กข 6 เตี้ยครับ เป็นข้าวสองชั้นครับ กข 6 สูงก็มีครับ ปนกันอยู่นี่ครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับ เกี่ยวข้าว